โปเนี่ย
อ่า
เก่งบางแม่
มันเต็มแน่เลย
สวัสดีสบายดีสบายดีเพื่อนพี่น้อง
ห้าเลย ไปแล้วตับหนึ่งน่ะ
แม่นบ่
มื้อนี้มาทั้งอะไรก็สามคนสามคน
สบายดีหน่อยเอล
อืมสามโมงบางทีมีสี่บ่จักโอ้เงา
ที Channel
<laughs> มื้อนี้เฮาสิเออมี เขาเจ้าเออบ่แม่นเขา
กู
ตายเถอะโรบิน
<laughs> หมุกบ่ห้าฟ้าเพื่อนเขียด
อ้าว เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เออข่าวเรื่องเลยกันเดี๋ยวกันเนาะเฮาสิพากันไปเบิ่งน้ำค่ำซึ่งว่าน้ำค่ำนี่ก็อยู่ในเขตป่า ป่าใกล้ๆใกล้ๆกับ ถนนใหญ่เนาะพี่น้อง
รักโซหกเมืองสายสมบูรณ์เนาะ
อันออกออกไปนี่ก็ถนนใหญ่เนาะใกล้ๆกับบ้านข้าพเจ้าเองเนาะ
โอ้ถนนไงมึงสิมาใหญ่
ถนนใหญ่
โอ้
หนทาง
เออ
นึกว่าถนนไง
ไงเรื่องบ้านขอยเอิญหนทางไง
กลับมานำกันสามคนเนาะเพื่อจะไปเบิ่งแบบว่า สิพาไปเบิ่งกันเดียวกันเนาะน้ำค่ำ
แม่น ว่ามันเป็นแนวใด
มึงสิบอกอีกนานมันพากูเบิ่ง
เพราะว่า ฮะ
พากูเบิ่ง
เออไป
ท่านผู้ชมก็ถ่ายเลยเขาเบื่อผมกูซอง
มึง <laughs> มึงตัวพากูไปเวทกูพากูไป
ไป
ไปเฮาสิพากันไปเลย
<laughs> เออสิพากันไปเบิ่งเนาะเพราะว่าชาวบ้านเขาเจ้าใส่น้ำค่ำ
ไปเบิ่งกันเลยโอ้บ่เลยแล้วเว้ยไปเบิ่งกันเหาะ
เออไปเบิ่งกันหอด
ไปเลยมึงสิบ่ไหลไป
ไป
ตามไป
เดี๋ยวจะเข้าไปด้วยเนาะเป็นป่าที่โอ้ที่มีความอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นี่
เฮ้ยรถมึงขับอยู่ไหนวะใช้ได้แกงอ่ะ
เฮ้ย มันบ่มีเด็กแกง
โอ้ วิ่งไป ตามมู่โอ้ โอ้
เมื่อนี้
ไกลไกลทั่ววะน่ะ
เอ่อขอขอมาแบบอ่า
โอ้ไม่ได้ไม่
อ่ามุกมุกตลกแน่จังหน่อยแต่ว่าบ่ห้าเนาะพี่น้อง
ผมมีสาระเริ่มเห็นเด้อบอกไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
<laughs> บ่มีสาระ
เบาเบอร์ผมมีสาระ
ขี่รถเข้าไปเลยเนาะตามป่าตามป่าแม่นบ่ล่ะบ่แม่นตัวนั้นบ่ เฮ้ย
เฮ้ยมึงเชื่อไกล
เสือไก่บ่
เออ
เอา เอาเสือไก่ เอากไปตามป่าด้วยเดี๋ยวพี่น้องลงลงไปดุมเนี่ยจังหน่อยเนาะ อืม
เอาเฮ้ยมึงจอดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เมียนบ่ล่ะ
แม่นบ่ได้ทางเฮ้ย
มึงแต่ว่า
เอาหันไกลมันไกล
บ่ได้บ่จักนี่กำลังมาสำอิดนี่
เอา ไอ้เหี้ยนี่
บ่จักเสียขี้ก่อนเนาะ
ตามผู้ชมเบิ่งคนต่างถิ่นเตะเตะคือโตเจ้าของถิ่น ป้าบอกเขามาลงบ่ถามเจ้าของถิ่นเลย
ทางได้แล้วนี่ เออ
กูมาตักน้ำฮะ
ไกลแม่นบ่ ไกลบ่
โอ้ยร้อยกิโลมาแล้ว โอ้บอกเอาพี่น้องเอ้ย
Uh-oh. หากว่า
บ่ถามมันจะดีคอยมาตักให้แม่คอยแต่ยังน้อยพูด มาหน่อย
กายทางพี่น้องกายทางกลับคืน โอ้ย
ไอ้นี่ไม่น่ารักโอ้
ต้องแม่นทางเมื่อกี้ได้แหละ เออมึงหูมึงกับวาเนาะอันนี้ก็ได้
โหกูสิลอกมันซื่อ
เอากายทางกลับคืนก่อน นี่เขามาแล้วเขาไปมันก็สิตึบๆเนี่ยจังหน่อย โอ้
ใส่ไฟหน่อยเว้ย
เย็นๆฮะ
ใส่ไฟนะ
ไต่ยัง
บอกกับไฟเดี๋ยวถงอุ้ยสัตว์
โอ้
นี่คือบอลจอดรถแวะรถสำหรับพวกมาเอาน้ำ
เออ มุกไม่หาฝ่าเพื่อนเครียด
อืมกินเปี้ยงเขียดดีกว่าเปี้ยงกบว้ายปิ้ง
ใช่ละ อู้มีแต่กงใหม่ใหญ่
เอารถหัวเว้ย กูจะพามึงจอดกูจะพามึงจอดเด้ไอ้
เงานะ โมเมนต์ตก โมเมนต์ต้นต้นพะยุงบ่
ไป
นี่นี่ชุมนี่
อืมเอาเลื่อยมา เฮ้ยเอาเลื่อยมาโอ้แม่นเนาะพี่น้อง
เอามายัง
ต้นไม้ธรรมชาตินี่แหละ
มาถึงเนี่ยเนาะเฮาก็จอดรถไปก่อนถอดได้ที่กระเจรถเดี๋ยวเขายืม
โอ้ ถอดแก้รถนี่ต้องใส่เท่งเว้ย
ต้อง ฮะ
เออถอดโอ้คนละถอดเลย
คนละถอด
กูเว้ยคณะถอด
ไอ้นี่ลงไปอีกจังน้อยเนาะ ย่างลงไปอีก ป่าอยู่ไกลๆบ้านนี่นะทุกคนเลย
เฮ้ยสัตว์
แต่มีความอุดมสมบูรณ์
ยึดแล้วก็ต่อเลย
เป็นไง
เหนื่อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอันผ้าลงจนเมื่อย
มาจักกับพาไปเนาะ
เข้ามาในนี่รู้สึกเย็นอยู่ดีป่ะ ย่างเข้าไปในป่าต่อพี่น้อง
อู้ช่วยกินเย็นเว้ย เฮ้ยเพื่อน
อากาศหนาววะ
คนลุก
คนดูเพราะ
อืม
เฮ้ยปวด
เป็นจะได้
ปวดฉี่เว้ย
ขี้บ่
<laughs> กูมาแล้ว
พาบ่าวกี้มาลองของใหม่
ย่างลงไปต่อ น้ำค่ำนี่เป็นอ่าน้ำที่ชาวบ้านเขาเจ้าใส่เนาะ ประมาณสามสามหมู่บ้านที่ใส่น้ำกันที่บอกกี้ไปถ่ายคลิปอยู่หมู่บ้านอันอันนึงเนาะที่ถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็ได้บอกในคลิปว่าหมู่บ้านนี้เขาเจ้าใส่ใส่น้ำค่ำเนาะพี่น้อง
เออเขาเคยมาอยู่ที่นี่ไปกินบางอย่าง ไม่อยู่อย่างไร
เข้ามา หน่อยหนึ่ง
แต่ว่าส่วนนี้บ่มีเนาะ บ่มีอย่าง สวัสดีครับท่านผู้ชม
<laughs> วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งวันนะครับผม
โอ้ กูจะพามึงกินแกบ
บ่แม่นไม้แม่นแม่นบ่ไม้แม่นสวนบ่
ถึงแล้วพี่น้องนี่แหละน้ำค่ำ กะไม่มีสาระอย่างไรเนาะมื้อนี้ แค่มาถ่ายให้เบิ่งว่าเออ
แต่มาหาสาระจะสิได้หรือบ่
กูกบเขียดหลายเว้ย
อืมเขียดน้อย
โอ้น้ำค่ำนี่เขาจะมาก่อนก่ออ่างไว้
โอ้อยู่บ่ขับมาดู
น้ำ สางค่ำบ่
มันได้มาลนนะได้เอานี่ไปได้
สถานที่สิเป็นกกใหม่หน่อยใหญ่ได้ สูง
โอ้ยังลมสมบูรณ์เนาะ
อุดมสมบูรณ์บ่นี่
แต่กี้บ่ได้ไล่ปานได้ต้นไม้
มันออกมาแต่อันนั้น แต่เงาใหม่ใส่ละจุดมันออกมาอยู่ใส่
เออมึงเบิ่งก่อนเดี๋ยวกูไปหาจุดแต่มันผมอยู่แล้ว
<laughs> บ่เห็นจุดออกมา
หาจุด
ใส่ขนาดเลย
นี่แหละเขาเจ้ามากินอยู่นี่เนาะน้ำตักตักไปกินไปหยังกะเขาเจ้าก็อ้างไว้
ใส่ใส่ จะเข้าแต่กี่พุ่นเนี่ย
เขาเจ้าใส่มานี่ก็โอ้แต่
สองพัน
รุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ไปได้เนาะ
สองพันเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้เขาเจ้าสร้างไว้
โอ้
น้ำนี่เขาเจ้า กินมาหลายรุ่นหลายหยัง
ไม่เป็นน้ำออกบ่อเนาะ
แมน
มันออกมาจะถึงพุ่น
ก็ อยากอยากซีมอยู่
บ่กล้าปานใด
เบิ่ง ย่านยัง
นี่ๆๆเห็นบ่ทุกคนเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่
เออเออ
บ่อน้ำฟดอยู่บกๆ
มันพดพดพดออกมา บ่เห็นดอก <laughs> แต่ว่าน้ำพดออกมาเลย
อืม นี่เดี๋ยวมันหยดเด้
อันนี้บุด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 เด้ออยู่ ถ้าว่าเนาะถ้าว่ามันกินบ่ได้หั้นนะเขาเจ้าก็ บ่บ่ใส่มาฮอดทุกมื้อนี่ดอกเนาะ
แม่นเขาจะเอาไปต้มก่อนกิน บางคนก็จะกินเลย
กินเด้อแม่นบ้านเฮามาเอาเขาก็กินเด้อส่วนหลายก็
อืม เพราะว่าส่วนหลายมาตัดไม้หรือว่ามาหาอ่าของกินป่านี่
อืม
หาผักหาเห็ดเขาก็
เขาต่อไปฮอดบ้านเขาบ่ได้นี่นะอืม
แม่นบ่ ลงไปพุ่น
เออลงไป
บ่แม่นบ่ท่อนี่
เออหั่นน่ะ
อืม คำดวงบ่
ท่อของบ้านคำดวง
อืม
เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ดี เอาถือเบิ่ง สีดอง ต้องมาทั้งที่ต้องลองชิมมันก่อน
ทีมน้ำบ่นี่
ต้องลองชิมน้ำก่อน
อืมบ่ธรรมดา
เห็นแล้วบ่
อีจัง ผักนังขมบ่
พากันพ
<laughs> บรรยากาศก็โอ้แบบ
เย็นดีๆพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ เข้ามานี่
ว้าว
เบิ่งเบิ่ง
บรรยากาศป่าไม้สดชื่น
เออ มามาพี่ลองพี่ลองชิมให้เบิ่ง
อุดมสมบูรณ์เย็นเย็น ไป เอากี้สิทีมน้ำ
พี่ลองชิมว่ามันสิมีรสชาติแนวใดเนาะเพราะว่า
กระจอกกระจอก
<laughs> เอาไว้ใหม่เฮ็ดกระจอก
อืม
น้ำค่ำเนาะว่ามันสิมีรสชาติแนวใด มีรสชาติส้ม
ชมบ่
ส้ม
อืม
เออว่ะ เป็นเปรี้ยวๆส้มๆเปรี้ยวๆ
เห็นบ่มันฟดเป็น อยู่ขาวๆทั้งรูปเนาะ โอ้เป็นรสชาติเอาอีกเอาอีกชิมอีก
ส้ม
รสชาติส้มบ่
ส้มเปรี้ยวๆ
ข้าวต้มก่อนแน่นอน จังกินนะ
บ่เขาบ่ต้มดอกเขาเอาไปกินกัน
กินได้บ่
กินเด้อ
อืม
โอ้ป่าหนาอมฤตเนาะ
อืม
โอ้ตะกี้ปลูกเวทอัมพาตตะกี้
เป็นจังได
ไรหน้าไม่ได้กินตะกี้ แบบว่าเป็นโรคขาซ่านะเป็นโรคอัมพฤกษ์นะ
โอ้
สิย่างแต่ละเทื่อยังใส่แขนเหาะไปขาปาดเพราะตะกี้น้ำมันไปประมาณสองทิศ
เป็นจังได
มือก็บ่ได้ใส่เดียวนี้
โอ้ เดินยางเด้อลูกยาง
มือกับซ่าด้วยกัน
มือก็บ่มีแห้ง
<laughs> เป็นจังไดล่ะ
โอ้ยอีสัตว์สัตว์
เฮ้ยเป็นหยังเป็นหยัง
อุ้ยเหี้ย เขียดจิกโอ้
โอ้ยเขียดจิก
ยเขียดเบิดกะจิกกู
ตาย โอ้ย
<laughs> หมุกใหม่
งกไม่เลย มันนี้มีซ้ายมีมีซ้ายห้ามานับมัน
ทางนี้มึงชิมนะเว้ย
ห้าผู้เดียวหรอกวะ
มีรสชาติสมๆจี๊ดๆ
อืม
มันคือสมบ่
เอามันหนาว
มันจะนั้นมันเป็นเป็นหนามออกมาแต่เงาใหม่
ถ้าร้านแถวนี้มันมีแต่กกยังง่ายกกสมเมกเด้ตักสมเมกมันสมเด้อน้ำดอก
อืม
อยู่เทิงที่
ใช้มีมีพักอีหยังที่กินได้แน่
เอออะไรเรากินไหนจะทำมาสิหัวที่อันนึกบ่
<laughs> กิน
กินน้ำอยู่มื้อนึงนี่
โอ้กบเขียดได้ดีไป
เอาอยู่เทิงเข้าตัวน้ำมาใส่
ลองซีมเบิ่งจักหน่อยเนาะ เออดีพอดีเขาเจ้า
ชาวบ้านเขา
ลงมาตักน้ำพอดี
ชาวบ้านเขามาตักน้ำ
เดี๋ยวเฮาสิถ่ายเอาเขาเจ้าเลย
อาจจะทำความหูเขาจังหน่อย
ถามว่าเอาไปใส่
บ่สร้างด้นนะบ่พุทธ
เอาไปใส่ หรือว่าไป อาบหรือว่าไปกินเนาะต้องถามเบิ่งว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยัง สบายดี สบายดีอ่ามาตักน้ำบ่นี่
<laughs>
เออมาตักน้
เอาไป ไปกินบ่
ไปกินแม่น
อืมต้มก็จะกินบ่ได้จะได้
เออบางคนก็ต้มก่อน คนก็กินโลด
อืมใส่ประจำเนาะ
นี่แหละเนาะแต่ว่าเขาจะมาตักน้ำมันก็
เอารถรถมาบ่รถยางมาเลย
บ่มีปัญหาบ่ได้
ย่าง
บ่ได้มีสารปนเปื้อนอิหยังดอกเพราะว่าเขาเจ้าก็กินมาหลายรุ่นหลายหยัง
มันก็บ่ไกลไปได้เนาะ
จะมาตัก
ตักประจำเนาะ
มากินมาใส่เย็น
บ่เคยเห็นลงมาลงมาลงมาเด่น
เออ
มาเบิ่ง หักจำบ่ได้ว่าน่าจะเคยมาเทื่อหนึ่ง
<laughs>
ตะกี้มันมีบักย่างเนาะท่านนี่เนาะ
แม่น
ย่างหลาย
แม่ร้องกินบักอย่าง
แม่นบ่ได้มาโดด
มาปล่อยทุกอย่างเลยจ้ะ
บ่ได้มาพ่นควัน
ยังเก็บเตาอาชีพเตา ไปได้ดีเทียบส่วน
ทั้งอาบไม่กินนะเนาะ
แม่น
อาบมาอาบอยู่พีเอ็นบ่
ตัวนั้นเด้ตัวขอบ
ตัวนั้นตัวนั้นอาบตัวนี้กิน
แม่นะ
บ่อนี่แม่นกิน เออ
บ่กินในสูง
ใส่ว่าบอลมันออกมาแต่ใส่
สาลาสาลา อันนี้สาลา ตัวบอมันผดออกมาอันเนี่ย อันเด้เด้
มีแต่ในนี่นี่นะ
แม่น
แล้วก็แถวนั้นก็แม่นเบิดแต่ว่า
อืมออกมาเบิดมองบางเทิงมันก็มี
อืม
ถ้าตัวมันมันมีมีสายบ่อยู่เทิง
อันคำหลวงเขาใส่อะนะ มันก็ ลงบันคำหลวง
อืม
อืมบอเขาตั้งหากอันนี้ของคอมิกกินนั่น
อ๋อ
ออกออกบ่
ด้นนี่เนาะต่อไปเนาะ
แจ๋ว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 
ได้แล้วสิบกว่าปีเนาะ
โอ้ย
ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับได้มาอยู่ในป่า
ผมรู้สึกว่า เหมือนอยู่ในบ้านตัวเองครับ เหมือนเขาปล่อยผมกลับสู่ธรรมชาติครับ
โอ้โหนั่นมันดิ่งนะครับ
โอ้โหไอสัตว์
ตั้งแคมป์นี่ก็คักกันนี่
ดีไปไปข้าง
โอ้โหมาอีกไง
ต้นไม้ใหญ่เนาะ ผมเย็น
เดือยได้เนาะโอ้ย
เดือย
โอ้ยเดี๋ยวว่ากันต้องกันจะเมื่อก่อนจะได้กันสิบาทนี้
<laughs> เดือยได้เนาะ
ต้นยังมาตรง ตักไม่ยากเลยเนี่ยถึงไม่ไม่ยากเหมือนกัน
ได้เห็นนะเนาะทุกท่าน
เออเบิ่ง
ก็จะได้ป่ะนี่
ตอนนั้นก็สิเดินทางกลับแล้วบัดนี้เนาะ
เออก็สิได้จะนอนกับได้เดินทางกลับละ
มื้อนี้พามาเบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นแนวใดเนาะอ่าบ่อน้ำสร้าง
อืม
บ่อน้ำค่ำ แต่ข้าวอดีตการเนาะแต่ข้าวพ่อข้าวแม่พุ่นแหละ เพิ่นใส่เพิ่นกินมาจนฮอด
แมน
โอ้ดูมีสาระขึ้นมาทันที
ปัจจุบัน
<laughs> จากที่บ่มีสาระแต่ทำอิฐเหรอ เออบรรยากาศดีดี
บรรยากาศเย็นดี
อืม เป็นคอนเทนต์ใหม่เนาะสำหรับมื้อนี้
ปิดคิเมตี้เจ้าของสอง
ลองกล่องใหม่แน่เพราะว่าเออ
เบากี้เพราะว่า
ลองลองกล่องใหม่
โตกล่องใหม่
อ่าอายฮักฝากมาให้บ่
ยี่ห้อยังยี่ห้อยัง
ยี่ห้อบ่
อืม
Go Up
โกโป
อืม เขียดที่หน้าออฟออฟโอ้
<laughs> เขียนจะออฟออฟ
โกโปฮีโร่
อ่า
จากข้าวลูกพี่ง่ายเพิ่นเนาะฝากมาให้
อายฮักจากเยอรมันบ่
มาลองโกโปรใหม่ โอ้ถือว่าสุดยอด ขนาดบ่ได้ใช้กันสั่นได้นี่ฮะ
อืม
ยังแจ๋วบ่
อืม มันก็ยังสั่นอยู่
อยากเข้า
แม่นกลับแล้วบัดนี้
ครับก่อน
กะเออสิได้เดินทางกลับแล้วเนาะบัดนี้
เจ้า
หลังจากที่เฮาได้พามาเบิ่ง กลับมากับอ่าทีมงานอยู่สามคนเนาะ
แม่น
กับหมู่บอกกี้แล้วก็นี่
หน่อย แอล ที Channel เนาะ
ส่องเบาน้อย แอล ที Channel ที่
ฝากไป
ที่ออกคลิปน้ำเบิ่งหันอะเออ
นำกันเนาะ
ที่ออกคลิปน้ำตลอด
สำหรับกับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ Subscribe ให้แน่หน่อย แอล ที Channel เด้อ
แมน
สำหรับคลิปนี้ก็
แมนแหละ
ที่จบเพียงเท่านี้เนาะบ่าวกี้เนาะ
แมนแมนพี่น้อง
ปิดนะ
กะจิขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าท่านมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์
เจ้า
กดซับตะไคร้เฮ้ย
ฝากติดตาม
ถือเร็ว
ว่าเทื่อหน้าเราสิไปถ่ายหยังเนาะ
<laughs> เออ อาจจะบ่มีสาระแต่ก็มีสาระ <laughs>
เป็นบางข้าว
พวกเขาสามคนเฮ็ดคลิปหยังออกมาแนวเราจะบอกเป็นตอนอะไรเลย
อาจจะเป็นคลิป
บางเทื่อว่ามันตลกถูกใจ
ฮ่าๆแน่เนาะ ก็อาจจะมีคลิปไปช่วยเหลือสังคมแน่
เจ้า
ไปบ่บ่หน่อยไปกับข่อย
ไปไปเดี๋ยวมื้อหน้าไปกับบ่าวกี้เนาะไป
หาช่วยเหลือสังคมก่อน
เจ้า ที่ไปสร้างวัด
<laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดี